คุณอยากเจอเอเลี่ยนตัวเป็นๆบ้างหรือเปล่าครับ คนบางคนที่เชื่อในเรื่องจานบิน ยูเอฟโอ เอเลี่ยน คงหวังว่าสักวันจะต้องหาหลักฐานเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตนอกโลกประเภทนี้ให้ได้ ในต่างประเทศมีการขุดคุยและหาหลักฐานมาอวดอ้างกันอยู่บ่อยๆ ส่วนในประเทศไทยพบว่ามีข่าวเกี่ยวกับจานบินบนน่านฟ้าไทยในหลายพื้นที่ แต่ไม่ขอฟันธงนะครับว่าจริงหรือไม่จริง และโปรดใช้วิจารณญาณให้มากๆ เพราะว่าวันนี้นายบาว Channel จะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับ 7 สถานที่ที่ UFO ปรากฏในประเทศไทย 1. ภาคใต้สึนามิ พ.ศ. 2547 ในวันอาทิตย์ที่ 26 ธันวาคม พ.ศ. 2547 เกิดแผ่นดินไหวในทะเลเหนือเกาะสุมาตรา ขนาด 9.2 ริกเตอร์ จุดศูนย์กลางอยู่ใต้มหาสมุทรอินเดียลึกลงไปประมาณ 30 กิโลเมตร จุดเหนือศูนย์กลางการเกิดแผ่นดินไหว อยู่บริเวณทิศตะวันตกเฉียงเหนือของเกาะสุมาตรา ประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งแรงสั่นสะเทือนนั้นสามารถรับรู้ได้ถึงจังหวัดภูเก็ต จากคำบอกเล่าของผู้อยู่ในเหตุการณ์ที่รอดชีวิต ทราบว่าขนาดของคลื่นยักษ์ที่ซัดเข้าชายฝั่งนั้น มีขนาดสูงกว่า 30 เมตร หรือเทียบเท่ากับตึก 10 ชั้น ภายในเวลา 10 นาที ที่คลื่นซัดถล่มชายฝั่งเฉพาะในประเทศไทย มีคนสังเวยชีวิตไปกว่า 5,400 คน บาดเจ็บกว่า 8,000 คน สูญหายอีก 2,000 คน และเด็กๆกว่า 1,400 ชีวิต ต้องกลายเป็นลูกกำพร้า มูลค่าความเสียหายต่อทรัพย์สินมากกว่า 1,000 ล้านบาท ในขณะนั้นเอง มีข่าวลือในโลกออนไลน์หนาหูอยู่ช่วงหนึ่ง กล่าวถึงปรากฏการณ์ที่มี UFO มาเยือนเมืองไทย ว่ากันว่าช่วงเวลาหลังเกิดเหตุคลื่นยักษ์สึนามิที่แถบภาคใต้บ้านเรา มีคนอ้างว่าได้ถ่ายภาพลับสุดยอดของหน่วยทหารไทยที่ร่วมกับสหรัฐมาอยู่ในมือ อ้างว่าเป็นข้อมูลที่รั่วไหลออกมา แต่ไม่มีหลักฐานยืนยันแน่ชัด ภาพดังกล่าวเป็นจานบินร่วงตกลงมา โดยถูกทรายกลบอยู่ ภายในห้องควบคุมจานบิน พบศพเอเลี่ยน2ศพ อีกทั้งยังพบมนุษย์เพศหญิงชาวต่างชาติอยู่ในยานอีกด้วย 2. ท่าตะโก จังหวัดนครสวรรค์ อีกข่าวหนึ่งมีการระบุว่าที่อำเภอท่าตะโก จังหวัดนครสวรรค์ ชาวบ้านมักเห็นจานบินอยู่เหนือน่านฟ้า อีกทั้งยังมีมนุษย์อวกาศเดินลงมาจากยาน และถ่ายเก็บไว้ได้ ว่ากันว่าพวกเขาเป็นมนุษย์ต่างดาวที่ผิดกฎหมายลักลอบเข้าประเทศไทย ชาวบ้านเชื่อว่าเอเลี่ยนกลุ่มนี้มาซ่องสุมกำลังอยู่ที่นี่ 3. ลาดพร้าว กรุงเทพ พ.ศ.
2554 อีกแห่งเกิดขึ้นที่กรุงเทพนี่เอง ในย่านลาดพร้าว ประมาณวันที่ 18 ตุลาคม 2554 มีข่าวว่า ชาวบ้านแถวลาดพร้าว พบลักษณะของยานประหลาดบนฟ้า รูปทรงคล้ายๆสามเหลี่ยม และถัดมาในวันที่ 22 ตุลาคมปีเดียวกัน เวลาประมาณ 2 ทุ่ม ก็มีผู้พบเห็นยาน UFO อีกครั้ง แถวลาดพร้าวอีกเหมือนกัน มาในความเร็วสูง จากทิศตะวันตกมุ่งไปสู่ทางทิศตะวันออกแค่แวบเดียวเองเท่านั้น 4. ดอยสุเทพ จังหวัดเชียงใหม่ พ.ศ. 2554 ทางภาคเหนือของไทยก็พบว่ามีปรากฏการณ์นี้เช่นกัน โดยเกิดขึ้นที่ดอยสุเทพ จังหวัดเชียงใหม่ มีนักข่าวท้องถิ่นรายหนึ่งอ้างว่า ตนสามารถถ่ายภาพติด UFO บินอยู่กลางท้องฟ้าเหนือเมืองเชียงใหม่ได้ เหนือท้องฟ้าในภาพดังกล่าว พบเป็นแสงประหลาดสีส้ม รูปร่างเป็นจานบินกลับหัว มีขาตั้ง3ขา จากลักษณะของวัตถุลี้ลับนี้ นักข่าวหนุ่มบอกว่า ดูคล้ายกับจานบินของมนุษย์ต่างดาวในภาพยนตร์เลยทีเดียว เจ้าตัวยืนยันว่า เวลาดังกล่าวไม่มีเครื่องบินและไม่มีเสียงใดๆ หรือหากจะเป็นแมลงกลางคืน ก็ไม่น่าจะมีรูปร่างคล้ายจานบินเช่นนี้ 5. วัดนาทวี จังหวัดสงขลา พ.ศ. 2558 จากข่าวได้เล่าว่า พระลูกวัดและเณร วัดนาทวี อำเภอนาทวี จังหวัดสงขลา ได้พบเห็นจานบิน บินผ่านหลังคาโบสถ์3ลำ บินตามกันมา มีดวงไฟกลมใหญ่สีขาวนวลอยู่ใต้จานบิน เคลื่อนไหวจากท้องฟ้าทางด้านทิศเหนือ บินมุ่งไปสู่ทางทิศใต้ด้วยความเร็วไร้เสียง โดยจานบินลำที่3มีปีกรูปร่างคล้ายนก ตัวจานบินมีแสงสีส้มวิ่งรอบขอบจานบิน 6. โรงเรียนแห่งหนึ่ง พ.ศ. 2559 ล่าสุดพบปรากฏการณ์นี้อีกครั้งที่สนามโรงเรียนแห่งหนึ่ง ซึ่งนักเรียนไทยสามารถถ่ายคลิปวัตถุคล้าย UFO เคลื่อนตัวไปอย่างช้าๆบนท้องฟ้าได้ ในคลิปพบว่าจานบินมีขนาดใหญ่เท่าสนามฟุตบอล มีการวิพากษ์วิจารณ์ภายในกลุ่มนักเรียนด้วยกันเองว่าใช่ UFO ของจริงหรือไม่ หรือเป็นเพียงกลุ่มควันหรือกลุ่มก้อนเมฆเพียงเท่านั้น ทั้งนี้ยังไม่มีหลักฐานอื่นๆมายืนยันเพิ่มเติมได้
แกอัดไว้ เฮ้ยเฮ้ยหนังไปไหน เอาปั่นจานบินเว้ย อีแบมเอาปั่นจานบินโหดโพเด้อจานบินนะ ถ้ามันเป็นควันมันก็หายตั้งนานแล้วสิ
7. ดอยสุเทพ จังหวัดเชียงใหม่ อีกแล้ว เพราะว่าในเวลา 21 นาฬิกาของวันที่ 8 ตุลาคมที่ผ่านมานี้เอง ผู้สื่อข่าวรายงานว่าได้มีกลุ่มนักศึกษาบันทึกภาพเป็นวัตถุลึกลับ คล้ายกับจานบิน UFO และนำเผยแพร่ในโลกโซเชียล โดยมีการแชร์ภาพคลิปวิดีโอดังกล่าวออกไปเป็นจำนวนมาก โดยภาพดังกล่าวถูกถ่ายจากโทรศัพท์มือถือ บริเวณเหนือดอยสุเทพ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ พร้อมทั้งมีการแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆ นานาว่า วัตถุลึกลับดังกล่าวนั้นเป็นอะไรกันแน่ ซึ่งมีทั้งผู้ที่เชื่อว่าน่าจะเป็นจานบินจริงๆ และผู้ที่มองว่าอาจจะเป็นโดรน หรือไม่ก็ลูกโป่ง หรือว่าโคมลอยกันแน่ เบื้องต้นทราบว่าภาพดังกล่าวนั้นได้มีการบันทึกได้จากชั้นดาดฟ้าตึกสูง ย่านแยกรินคำ ถนนห้วยแก้ว ในตัวเมืองเชียงใหม่ ในช่วงบ่ายที่มีท้องฟ้าที่มีเมฆค่อนข้างมาก ซึ่งปรากฏวัตถุสีดำลักษณะกลมรีลอยอยู่บนท้องฟ้าเหนือดอยสุเทพ ไปทางทิศตะวันตก ซึ่งเป็นเขตควบคุมการบิน ท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไร ลองไปรับชมคลิปวิดีโอกันได้เลยครับ